ฟอร์ดิบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมเกรียนเกมเมอร์คนเดิมนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Outlast 2 นะครับ เป็นตัวเวอร์ชัน demo นะฮะ ที่แบบว่าเขาเปิดให้เราลองทดลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับ กด play เข้าไปเลยฮะ โอ้โห มีการพูดถึงอะไรหลายๆอย่างนะฮะ อันนี้เราก็จะข้ามไป โอเค มา ลุยมาเลยลูก
Let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when
มันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกไหมเนี่ย เป็นการพูดที่แบบรวดเร็วมาก ผมพยายามฟังอยู่นะครับ ใส่หูฟังฟังแล้วก็ฟังว่ามันอะไรบ้าง เพราะถ้าเราไม่ใส่หูฟังเปิดลำโพงมันอาจจะแบบได้ยินเสียงแบบอะไรที่เราแบบ ได้ยินไม่ค่อยชัดนะฮะ เอาเขาบอกบ้าไปแล้วเอายังไงเอ้ย เชดโดมีไม้กางเขนติดไฟ เฮ้ย ไม้กางเขนมันติดไฟได้ไง เอาไม้กางเขนกลับหัวด้วย เฮ้ย เชดโด แบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห มาเต็มฮะ โอ้โห แล้วอะไรอยู่ข้างๆอ่ะเมื่อกี้ ตาคนปะเอาลาสองเฉย ไป ลุยครับ ลุย ชั่วโมงนี้ อย่าได้กลัว เอายังไง เอาล่วง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้โห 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 สไลด์ ถลายลงหิน เอา ชิบหาย เบลอ เบลอแบบว่ารักแถบ ไม่ใช่แล้ว เอาพระจันทร์มองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ยังไง หาอะไร เอามึนหยิบแว่นขึ้นมาละ เสียบ ให้แว่นตัวเองเปล่าเช็ดก่อน เออหูย ชัดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน เย็ดเป็ดโอพะโล เอาละฮะ ตอนนี้เราหยิบกล้องมาแล้วนะครับ กล้องที่คุ้นเคย เราเจ็บขาแล้วหรือว่าอะไร ดูเหมือนขาพี่แกกระเพกนะ เฮ้ย อันนี้คือกดแฟลชใช่ไหม อ๋อ เรียกหาเพื่อนนะฮะ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ กระโดดข้ามวันละชั่วโมงนี้ เฮ้ย ในนี้มีใครหรือเปล่า เฮ้ย ผ้าทำไมเป็นแบบนี้ฮะ นี่ถ้าไม่เปิดแฟลชนี่เราไม่เห็นเลยนะครับว่าผ้าเป็นสีอะไร โอเค เดี๋ยวลองเคาะไปดู มีใครอยู่ไหม
I'm lost.
เอ้าทำไมมันล็อกอ่ะ เช็ดเป็ด ผมหลงทางหาใครไม่เจอเลย แถวนี้มีอะไรปะเนี่ย อันนี้ถังอะไร โอ้มีพั่วด้วยนะฮะ เอาไว้ขุดแบบชาวไร่อะไรเงี้ย ใช้ชีวิตแบบวิถีพเนจรนะฮะ ไอเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร แน่ แน่ อะแน่ ชิบหาย แถวนี้มันไม่ปลอดภัยนะฮะระวังตัวไว้ก็ดี เฮ้ยอะไรอะเสียงเหมือนมีใครเดินย่ำๆอยู่แถวนี้เลย
Is anybody there?
เชโดเชโดตกใจอะไรอะไรอะไร
Please.
พีทอะไรวะในบ้านนี้ไม่มีใครเลยอะเอ้า อยู่ดีก็มีคนตายเหรอตาเหลือกด้วยเป็นไรป่ะลุง โอ้โหโดนแมงวีแมงวันกัดกินเต็มไปหมดเลย แบตเตอรี่เราก็จะหมดแล้วนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ปรับแบบสว่างมากนะฮะ ลองเปิดดิเอาเคาะดูดิเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะมันวิ่งวิ่งหูเลยเฮ้ย อุ้ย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 อะไรอ่ะ แล้วบ้านนี้มีคนป่ะ ผมขอเช็คก่อนนะครับว่าแต่ละบ้านมีคนหรือเปล่า บ้านหลังนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะผมว่า แต่ถ้าปิด flashlight นี่คือแม่งมืดแหละ มันมืดมากอ่ะ เอาเฮ้ยชิบหายละแบตเตอรี่หมด เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะโอ้โห
Who's...
มาเป็นหน้าเลยแม่ง ปักดีปักดี มันพูดอะไรวะไม่ได้ยินเลย แถวนี้มีใครเปล่าบ้านนี้มีใครเปล่าฮัลโหล
Jesus. Lynn. No.
โนอะไรวะอุ้ยอุ้ยกายกาเสียงใครย่ำเท้าอ่ะอย่าตามมาด้วย เฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยใครพูดอะไรกันอ่ะ โอ้เชฟโป้ โอ้โหทำไมไส้แตกอย่างนี้จะอ้วกไอ้ห่าโอ้ยจะบ้าตายอะไรกันนักหนาเอ้ยใจเย็น เอาเสียงคนร้องเอาชิบหายแล้วไปทางไหนวะเนี่ย เวนเอ้ยสาวแม่งระทึกอึกคลึกคึกโครมมาก เฮ้ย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 อะไรครับฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ เอ้ยเปิดประตูบ้านให้ผมหน่อยโอ้โหเข้าไปได้ด้วยเย็บแบต โอ้ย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 เสียงประตูแม่งปิดแบบอะไรเนี่ยน่ากลัวชิบหาย แถวนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะจากที่ดูมีที่นอนมี คัมภีร์ไบเบิลนะฮะ คัมภีร์ไบเบิล เราเปิดออกไปได้ใช่ไหมเออเปิดออกไปดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะนะฮะ โอ้โหแถวนี้มันทำไมดูมืดๆจัง มืดมากเลยนะบรรยากาศแถวนี้ผมว่า โคตรมืดอะ แล้วเนี่ยมันมีไม้กางเขนปักด้วย ต้องเกี่ยวอะไรกับ เรื่องลัทธิอะไรทักอย่างแน่เลย แถวนี้ป้ายเยอะใช่ไหม กระดาษหรืออะไรทักอย่าง เฮ้ยเราเปิดได้ปะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยตกใจไอ้ห่าเอ้ย fucking เฮ้ย อีกาแม่งพาผมสะดุ้งฮะเอาบ้านเหมือนมีคนออกไปฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเอ่ยอ้าว แถวนี้ไม่มีคนเหรอ เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้อีก What the fuck แล้วเมื่อกี้นี้มันเหมือนมีคนออกไปนี่ใช่ป่ะเนี่ยมีคนออกไปป่ะ เดินออกทางนี้ก็ได้นี่หว่า มันเหมือนมีใครย่ำเท้าตามเรานะฮะ โอเคกด control นะฮะเพื่อมุดลง โอ้โห แถวนี้นี่บรรยากาศธรรมชาติดีนะฮะผมว่า มีการกด reload แบตเตอรี่นะฮะแต่ว่าแบตเตอรี่ยังมีแค่อันเดียววิ่งดีกว่าครับซาวเสียงแม่งระทึกเหลือเกิน โอ้โห ข้างล่างนี้ต้องมีอะไรแน่นอนเลยผมว่าเฮ้ยมันเหมือนมีอะไรอะ ถังเหรอ เฮ้ยทำไมซาวมันระทึกจังวะโอ้โหใครวะเนี่ยหน้าใครเนี่ยหวัดดีโอ้โหกลิ่นเอ้ยเดี๋ยว กลิ่นนี่ไล่มาเลย เราไปทางนี้ได้ปะเอาไปไม่ได้อะเอ้ยไปทางนี้ได้เว้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันเหมือนเป็นศพคนตายนะฮะแบตเตอรี่ผมก็จะหมดแล้วโอ้โหเดินเหยียบย่ำย่ำตุบตับตุบตับไปเลย เฮ้ยไปทางนี้ไปทางนี้ประตูมันอยู่ทางไหนวะเนี่ยทางนี้เหรอเราขึ้นไปทางเดิมหรือเปล่าฮะ ผมว่าเราอาจจะต้องกลับไปทางเดิมเอาชิบหายแบตเตอรี่จะหมด งานหยาบแล้ว เราต้องขึ้นไปทางเดิม ไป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 เดี๋ยวแบตเตอรี่ก้อนเดียวนะครับทั้งนี้ทั้งตัวผมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ตอนนี้มันเริ่มเดินช้าๆแล้วนะครับ ชิบหาย ผมรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยวเปล่านะครับความว่างเปล่าของชีวิตเดี๋ยวหันซ้ายหันขวาเจอแต่ไม้กางเขนนี่คืออะไรเนี่ย ชีวิตแหละชีวิตที่แสนโหดร้ายไป วิ่งก็ไม่ได้ด้วยนะเอ้ยวิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้วไปแล้ว ยูฮู มันต้องไปทางไหนอะ เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ เราน่าจะกลับไปทางเดิมหรือเปล่าครับลองกด มุดเข้าไปทางเดิมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดประตูเข้าไปดู เอาเปิดไม่ได้แล้วว่ะ หาย มันเหมือนล็อกนะครับล็อกแล้วแบบให้เราไปไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ผมว่ามันแปลกๆนะแถวนี้ มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันไป ไม่ได้แล้วให้เราไปยังไงวะเนี่ยแบตเตอรี่ก็จะหมด ชิบหาย ก็ตรงนี้มันมีบ้านคนนะฮะ เราลงไปเสร็จปุ๊บเราไม่เจออะไรเลย เจอแต่ซาวระทึกเนี่ย หรือว่ามันต้อง ไปทางไหนวะ นี่หรือเปล่าฮะจะทางนี้นะฮะโอเค ไป ขึ้นตามผมมาโอ้โหม้าโยกเกกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ ม้าหางอเป่าคอโยกเกก ผมว่ามันไม่น่าจะเจออะไรแล้วนะ เฮ้ยตรงนี้มีทางตันด้วยล่ะ แบบนี้ก็ได้ล่ะ เฮ้ยแถวนู้นมีอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย ไปอย่าเอากูไปไปไป เฮ้ยตัวอะไรวะแม่งลิ้นยาวชิบหายคนหรือเปรตเนี่ย โอ้โห ชิปไก่แล้วครับทางเดินมีให้ผมไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหแม่งดึงลงมาแล้วแบบไม่คิดชีวิตเลยลิ้นยาวชิบหาย ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน ต้องเป็นแบบว่าเปรตวัตถุทัศน์หรือไม่ก็เป็นไอตัวที่มันอยู่ใน Resident Evil นะครับที่มันชื่ออะไรสักอย่างวาเลนไทน์มันชื่อจิววาเลนไทน์นะคนละตัวเฮ้ยเสียงเด็กกรี๊ดเดี๋ยวเสียงเด็กกรี๊ดทางนี้เปล่า ทางนี้เปล่า ใช่ไอ้หนูรอก่อนไอ้หนูกำลังไปเอาเฮ้ยอุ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 ้ยอยู่ในนี้เลยได้ไหมอยากหลบชอบหลบมุมอะไรเงี้ยซ่อนแอบหาจ้าเอ๋เจอหรือยังยังไม่เจอถุย เฮ้ยเจอแล้วโว้แบตเตอรี่กู้ชีพโอ้โหกว่าจะได้มาช่างหากันแรมเดือนแรมปีเอ้ยอะไรมาแป๊บวะเมื่อกี้เห็นป่ะครับ ผมเห็น เอาเสียงหัวเราะหัวเราะทำบ่อยอะไรครับ ที่นี่ไม่มีอะไรให้อะไรทั้งนั้น ใจร่มๆนะแก เปิดไม่ได้อีกประตูทำไมล็อกบ่อยอย่างวะแถวนี้มีชาวล็อกเยอะ ต้องไปทางนี้ไปครับเนี่ย ผมว่า โอ้โหไอห่าเอ้ยอย่างมืด เปิดได้ป่ะเปิดไม่ได้อีกนะฮะ อ๋อทางนี้เปิดได้ป่ะประตูนี้เปิดไม่ได้นะครับ รู้สึกต้องไปทางนี้เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย หลบแม่ง เอ๊ะมันมีอะไรป่ะเนี่ย อ๋อมีแต่หลบในตู้ทำไมเหรอ หลบไม่ได้ในตู้ไม่ดีนะเด็กไม่ดี เฮ้ยแบตเตอรี่ก็จะหมดเด็กหายเฮ้ยเหลืออยู่เหลืออยู่พอได้อยู่เว้ย มาดิไอ้ผี อยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Jessica?
อะไรอะ
And Lynn.
ดนตรีเหรอ
This was Jessica's.
เจสสิก้าแปงแปง แปงแปงแปง แปง แปง ปองแปงปองแปง แบตมันจะหมดแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะแม่งหลบอยู่นี่เชี่ยเชี่ยหลบก่อนหลบก่อนแม่งน่ากลัวใช่ไหมสัตว์เอ้ย อะไรวะแม่งวิ่งผ่านเมื่อกี้โคตรหลอนเลยเอายังไงเฮ้ยมันมีเสียงอะเอาแบตจะหมดแบตจะหมดชิบหายเติมแบตก่อนเติมแบตก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งมาด้วยเอาเฮ้ยชิบไก่แล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยเวนงานหยาบแล้วไงเอาบันเทิงบันเทิงเลยคราวนี้มึงเอ้ย เฮ้ย ไปยังวะมันไปยังวะ มันไปยัง เราน่าจะต้องเดินกลับไปที่เดิมป่ะครับหรือว่าไง เฮ้ยตรงนี้ประตูนี้เปิดได้ป่ะเปิดไม่ได้อีกล็อกทำไมวะแถวนั้นมีใครอยู่หรือเปล่าโอ้โหมันมีแสงสว่างอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำไมผมไปไม่ได้อ่ะผมอยากไปบ้างไงอยากเจออยากเห็นน่ะสอดรู้สอดเห็นสอดเป็นสอดตายอะไรเงี้ยไม่ได้เหรอ เวนเอ้ยอะไรกันวะ เฮ้ยตรงนี้มีแสงสว่างครับ ถ้าจะเข้าได้เอาเข้าไม่ได้อีกชิบหาย แสงโอ้ยเชี่ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเมื่อกี้แป้งอะไรวะโอ้โอ้ แป้งเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ป่ะตาผมฝาดแน่นอนเลยครับน้องๆเห็นปะครับ โอ้ เข้ามาแล้วเจอโต๊ะฮะแม่งตกใจใจหายใจคว่ำเลยเมื่อกี้มากระโดดกอดซะแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง แม่งเอ๋ยอย่างกับผีกระสือ เอาละครับผมว่าผมเห็นแสงสว่างแล้วข้างนอกน่าจะพอออกได้ป่ะ เฮ้ยออกได้เว้ย แถวนี้เราต้องสำรวจครับเผื่อจะมีอะไรให้เราได้หาเฮ้ยชิโอ้ยตกใจฮะอีเด็กบ้าอะไรลูกใจเย็น เจสสิกงเจสสิก้าอะไรกูชาร์จแบตอยู่หาแบตอยู่ ไม่เจอแบตอีกไอ้ห่า โอ้โหความมืดแม่งครอบงำบรรยากาศจริงๆอะ เอาเฮ้ย ใบเจสสิก้าเป็นแบบนั้นไปแล้วเหรอเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โหเจสสิก้าโดนแดกไปแล้ว fucking god ไม่ เจสสิก้าเธอจะต้องไม่ตาย ฉันมองเห็นความดีความชอบในสายตาของเธอ เดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ยอะไรวะใครวะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โหมาแบบแหลกไอ้ห่าโอ้โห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 เอาผักกูอีกเอาเวนเอ้ยแล้วผักกูล่วงเลยไอ้ห่านเป็ด ห่านเป็ดงดเชื่อเบื่อทวง กูต้องไปทางไหนวะเนี่ย กูวิ่งออกไปทางไหนวะเนี่ย วิ่งเข้าป่าแม่งเลยดิวะเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ย วิ่งเข้าไปเจอใครปะวะ หลงทางอยู่แล้ว ต้องรีบไปแล้วครับต้องรีบไปแล้วผมว่างานหยาบ อย่าให้มันเจอได้อย่าให้มันเจอได้เราต้องวิ่งเข้าไปครับวิ่งเข้าไป เฮ้ยชิบหายไม่เดือยวะ เออ เริ่มหอบเริ่มหอบมาหอบอะไรตอนนี้ ต้องไปทางแบบสุ่มๆแล้วครับสุ่มๆทางไป ผมว่ามันต้องมีแหละทางที่เราไปได้ ไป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  เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม หาเอ้ย มันเหมือนมีทางไปได้นะฮะผมว่า แถวนี้มันต้องมีทางไปได้เด้ ใช่ปะ หรือเปล่า ผมยังไม่เจอทางเลยเดินมาสักพักละ เจอมาสักพักเจอเหมือนเป็นล้อรถนะฮะ แถวนี้ แม่งเหมือนเป็นหุบเขาไงไม่รู้ เฮ้ยชิบหายละ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนตรงนู้นมีแสงสว่างตรงนู้นมีแสงสว่างเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ เปลี่ยนเลยเราไปยังไงวะเนี่ย ไปยังไงวะเนี่ยไปทางไหนได้บ้าง โอ้โหโอ้โห เดินมาปุ๊บเจอประตูเว้ยเข้าประตูไปก่อนเลย เอาล็อกอีกไอ้ห่าแล้วไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย ไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ยแม่งโคตรตึงเลย คือผมมองเหมือนเห็นแสงนะครับแสงจากไหนไม่รู้อะที่ไหนสักที่หนึ่งอะ ผมมองเห็นได้อะ เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ย แล้วมันอยู่ทางไหนวะเนี่ยที่ผมจะไปได้ ผมว่าน่าจะมีที่ไปได้นะ ทางนี้ปะ หลบแม่งในนี้เลยดีไหมไม่ดีไม่ดีไม่ปลอดภัย ผมว่าไม่ work เดี๋ยวเจอที่ชาร์จอยู่ หยิบก่อนหยิบก่อน ไปต่อฮะเราต้องไปต่อ มันมีทางไปอยู่อ่ะมันต้องมีทางไปดิ ทำไมไม่มีทางไปวะ รั้วแม่งล้อมอะไรตั้งหนาเนี่ยที่บ้านเลี้ยงหนามไปได้ไง เฮ้ยเฮ้ยชิบหายโดดดิโดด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 ไอ้ห่าไม่โดดนะโดดดิโดดโดด โดด โดดขึ้นไปโดดขึ้นไปโดดขึ้นไป ไปแล้วเว้ยไปทางไหนวะไปทางไหนวะเย็บโป้ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย กูจะไม่หันกลับมามองมึงละไอ้พวกโง่ ไอ้พวกดูบแสงสว่างไฟอุโมงค์มันอยู่ตรงนั้นกูมองเห็นแล้วมองเห็นแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเอาเฮ้ยสไลด์สไลด์สไลด์โอ้โหเมื่อกี้ผมโอ้โหแว่น แว่นแว่นแว่นล่วงเฮ้ยเอาใครวะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหอย่าอย่าเอา ใครกู ไอ้เหี้ยโอ้โห แม่ง อะไร อะไรของมึงโอเคครับก็จบไปนะครับกับ Outlast Demo แม่ง เสียวไข่บุ๊บวาบขึ้นมาเลยครับรู้สึกร้อนๆขึ้นมาเลยแม่งแบบอือหือเฉาะไข่กลางหว่างขาแล้วแบบไข่แตก นึกภาพดูครับนี่แค่นี้ก็เลือดลมสูบฉีดแล้วครับถ้าแบบมันมาตัวเต็มนี่มันจะขนาดไหนนะฮะก็ต้องมาดูกันสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ